มีรายงานว่า PSG ต้องส่งสามนักเตะคนสำคัญให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหากหวังทำดีลสลับตัวมาคัส แรชฟอร์ด สื่อในฝรั่งเศสออกมาเผยความคืบหน้าถึงกระแสของดีลระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงที่ต้องการคว้าตัวมาคัส แรชฟอร์ดดาวยิงของแมนยูไนเต็ดมาร่วมทัพในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ โดยมีรายงานว่าบอร์ดบริหารของปีศาจแดงต้องการสามนักเตะจากฝั่งของทีมดังฝรั่งเศสหากต้องการที่จะได้ตัวมาคัส แรชฟอร์ดคือต้องส่งอาเดเอเรรา มาโก เวรติ สองกองกลางมากประสบการณ์ และคอริน ดักบา แบ็คขวาของ PSG เพื่อขอย้ายสลับดีลครั้งนี้สำหรับมาคัส แรชฟอร์ดถือเป็นนักเตะคนสำคัญของปีศาจแดงนับตั้งแต่แจ้งเกิดในปี สองพันสิบห้า โดยเจ้าตัวอยู่กับสโมสรมาอย่างยาวนานหลายปี โดยผลงานในซีซั่นนี้ซัดไป ห้า ลูกกับ หนึ่ง แอสซิสต์จาก สิบเจ็ด นัดในทุกรายการ ปัจจุบันเหลือสัญญากับทีมอีกหนึ่งปีครึ่ง หรือสัญญาจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบสาม และมีออปชั่นสามารถขยายเพิ่มได้อีกหนึ่งปีบาร์เซโลนากำลังเผชิญความยุ่งยากมากขึ้นเกี่ยวกับการเคลียร์ปัญหาของอุสมาน เดมเบเล่ และมีการเปิดเผยว่าปารีสแซงต์แชร์แมงล้มเหลวการเซ็นสัญญากับปีกรายนี้ โอลิเวอร์ โกลสตีน ผู้สื่อข่าวฟุตบอลสเปนเปิดเผยผ่านรายการอองเช่ทีวีทรี สื่อกาตาลันเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาว่า ปารีสแซงต์แชร์แมงเมินเซ็นสัญญากับอุสมาน เดมเบเล่ ปีกชาวฝรั่งเศสของบาร์เซโลนา เนื่องจากความกังวลเรื่องประวัติการบาดเจ็บของนักเตะอีกทั้ง PSG ยังให้ความสำคัญกับการปล่อยนักเตะออกจากทีมมากกว่าด้วย เดมเบเล่กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเลือกระหว่างการขยายสัญญากับบาร์เซโลนาหรือย้ายออกจากคัมป์นูเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกส่งขึ้นไปดูเกมบนอัฒจันทร์ตลอดช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้ แต่ทว่าดูเหมือนหลายสโมสรจะรอให้นักเตะสิ้นสุดสัญญากับบาร์เซโลนาเพื่อเซ็นแบบไม่มีค่าตัวในซัมเมอร์มากกว่า โดยเฉพาะแมนยูไนเต็ดกับนิวคาสเซิลขณะที่ปารีสแซงต์แชร์แมงที่ถูกคาดหวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางของปีกวัย ยี่สิบสี่ ปี และมีการเผยแพร่ภาพว่ามูซา ซิโซโก้ ตัวแทนของเขารับโทรศัพท์จากเลโอนาร์โด ผอ.กีฬาของ PSG ที่สนามบิน ตอนที่เดินทางมาเพื่อเจรจากับบาร์เซโลนา อย่างไรก็ตาม โกสตีเปิดเผยกับอองเช่ทีวีทรีว่า PSG ล้มเลิกแผนเซ็นสัญญากับเดมเบเล่แล้ว ด้วยเหตุผลสองประการคือความกังวลใจเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บที่ยาวเป็นหางว่าวของปีกชาวฝรั่งเศส นับตั้งแต่ย้ายมาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทำให้เขาใช้เวลาพักรักษาตัวมากกว่าลงสนาม อีกทั้งทีมดังเมืองน้ำหอมยังมุ่งเน้นไปที่การปล่อยนักเตะออกมากกว่านำเข้าด้วย นั่นทำให้บาร์เซโลนาเผชิญความยุ่งยากมากขึ้นในการหาทางปล่อยเดมเบเล่ออกจากคัมป์นูให้ทันเส้นตาย ก่อนตลาดหน้าหนาวจะปิดทำการในวันจันทร์นี้ พอป็อกบาพร้อมที่จะอยู่ช่วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อ ถ้าหากในอนาคตราฟ รังนิกจะยังได้เป็นกุนซือของทีม หลังจากทั้งคู่ได้หารือกันในหลายๆเรื่อง และป็อกบาก็ประทับใจกับแนวคิดของรังนิกสุดๆ ตามการเปิดเผยของเดอะซันสื่อดังของอังกฤษ พอป็อกบากองกลางตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษ พร้อมจะต่อสัญญาออกไป ถ้าหากราฟ รังนิกได้เป็นผู้จัดการทีมต่อหลังจบฤดูกาลนี้ ดาวเตะชาวฝรั่งเศสจะหมดสัญญากับแมนยูหลังจบฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ซึ่งที่จริงตอนนี้เขาสามารถเจรจาเรื่องการย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวล่วงหน้ากับทีมในต่างแดนได้แล้ว โดยว่ากันว่ามีทั้งเรอัลมาดริด บาร์เซโลนา ยูเวนตุส และปารีสแซงต์แชร์แมงที่ให้ความสนใจในตัวเขา แต่ป็อกบาก็ยังไม่คิดจะรีบตัดสินใจอนาคตของตัวเอง กระทั่งล่าสุดเดอะซันก็ตีข่าวว่าที่ผ่านมาป็อกบากับรังนิกได้หารือกันถึงเรื่องต่างๆเยอะในระดับหนึ่ง อย่างเช่นวิสัยทัศน์การทำทีม การที่รังนิกตั้งใจจะให้ป็อกบาเป็นศูนย์กลางในการเล่นของทีม รวมถึงประเด็นที่กุนซือชาวเยอรมันเชื่อว่าป็อกบาจะเป็นคนที่เชื่อมความสัมพันธ์ภายในทีมได้ จากการที่เขาเป็นที่ชื่นชอบของเพื่อนร่วมทีมหลายคน ทั้งนี้ว่ากันว่าการเจรจาในประเด็นเหล่านั้นทำให้ป็อกบาถูกใจมากๆ และพร้อมจะเซ็นสัญญาฉบับใหม่ หากรังนิกจะยังได้คุมทีมต่อ โดยเดิมทีรังนิกมีสัญญาในฐานะกุนซือแค่จนจบฤดูกาลนี้ แต่หลังจากนั้นเขาจะขึ้นไปเป็นที่ปรึกษา ซึ่งช่วยกำหนดนโยบายในด้านต่างๆต่อไป